มาต่อกันนะคะใน อี พี นี้นะคะ ก็จะยังอยู่ในเรื่องของการสร้างคลิปวิดีโอให้โดดเด่นแล้วก็พรีเมียมนะคะ สร้างง่ายๆเนาะ มาเริ่มกันตรงนี้นะ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยเรามาเราทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อความนะคะ แล้วก็เป็นช่องทางติดต่อได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ฟ้าจะพามาดูแหล่งค้นหาวิดีโอแบบฟรีๆนะคะ มาที่ Google Internet นะ จะเป็น Google Chrome Google อินเทอร์เน็ตแบบนี้ยังไงก็ได้ให้เป็นอินเทอร์เน็ตกดเข้าไปนะคะ แล้วก็ เข้าไปในในเว็บไซต์ Google นะ แล้วก็พิมพ์ Pexels เนี่ยนะคะ แล้วก็เข้าเว็บไซต์อันนี้เลยเนี่ยนะ เว็บไซต์ของเขานะคะ ตรงนี้ แล้วกดเข้าไปเลย นี่คือหน้าตาเว็บไซต์ของเขาง่ายมากนะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความนะคะ แล้วก็สมมติว่าตอนนี้เราอยากที่จะ ทำเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะคะ เราก็พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะขอเลือกสักอันนึงแล้วกันนะ เอารูปเม่นนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ ถ้าเราอยากได้เป็นรูปภาพเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นรูปภาพ ถ้าเราอยากได้เป็นรูปวิดีโอนะคะ ก็มาตรงวิดีโอ เพราะรอบนี้ก็ทำเป็นเป็นวิดีโอ ก็กดตรงวิดีโอ แล้วก็เลือกเลยนะ ให้ดูขนาดทรงนะ ฟ้าเลือกเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ตอนนี้รูปแบบเขามีแต่ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหมดเลยเห็นไหม ทีนี้ถ้าเราต้องการนะคะ เราก็ กด อันนึง แล้วก็กดโหลด ดาวน์โหลดฟรีตรงนี้ได้เลยนะคะ แค่นั้น เดี๋ยวเขาก็จะกำลังโหลดติดตั้งให้เรานะคะ กดเปิด เห็นไหมได้เรียบร้อยนะคะ ก็ได้แล้ว ทีนี้นี่คือหนึ่งเว็บไซต์นะที่ฟ้าแนะนำเนาะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มที่ เริ่มแต่งภาพกันเลยนะคะ มาที่ เราจะทุกครั้งเนี่ยฟ้าจะพาทุกคนทำ KineMaster ใช่ไหม รอบนี้จะพามาใช้แอปที่ง่ายเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ inshot ฟ้าคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จัก inshot เนาะ กดเข้าไปนะคะ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ inshot ฟ้าใช้แบบฟรีค่ะ ไม่ได้ใช้พรีเมียมนะจ๊ะทุกคน เอาละ พอมาถึงตรงนี้เราก็กดตรงคำว่าวิดีโอเลยนะ แล้วกดคำว่าสร้างใหม่นะคะ กดบวกไปเลย เราอาจจะกด เลือกคลิปเลยก็ได้นะคะ คลิปที่เราโหลดไว้นี่แหละอ่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เขาก็จะเป็นทรงของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หรือหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งนะคะ ก็คือ สิบหกต่อเก้า นะคะ ทีนี้ ฟ้าแนะนำว่าถ้าเราจะเอาไปลงในช่อง YouTube หรือ ถ้า YouTube ส่วนมากก็จะเป็นแนวนอนใช่ไหม แต่ว่าเราก็สามารถปรับมาใช้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้นะคะ หรือหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเอง แล้วหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยเราสามารถนำไปใส่ในแพลตฟอร์มของ Facebook หรือเพจ Facebook ของเราก็ได้นะคะ ทำครั้งเดียวเอาไปแทรกใส่ได้ที่อื่นๆได้เลยนะจ๊ะ เอาล่ะ มาเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไร มาเปลี่ยนขนาดของวิดีโอของเรานะคะ โดยการที่มาตรงคำว่าผ้าใบ แล้วก็เห็นไหมด้านล่างก็จะมีแพลตฟอร์มเยอะแยะมากมายเลยทุกคน เห็นไหมเอ่ย มีหนึ่งต่อหนึ่ง สี่ต่อห้า จะทำเป็นสี่ต่อห้าก็ได้นะ อืม ถ้าเป็น สิบหกต่อเก้าเห็นไหมก็จะเป็นโลโก้ TikTok นะคะ หรือไลฟ์สดนั่นเองเนาะ ทีนี้ถ้าเราจะเอาไปลงใน เห็นไหม ถ้าเป็น YouTube ก็จะเป็น สิบหกต่อเก้านะคะ แล้วก็อื่นๆ อันอื่นๆนี่คือฟ้าก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ส่วนมากฟ้าจะใช้ หนึ่งต่อหนึ่ง สี่ต่อห้า สิบหกต่อเก้า เก้าต่อสิบหก หรือ สามต่อสี่ นะ ส่วนมากฟ้าจะใช้ในแพลตฟอร์มต้นๆนี้ ทีนี้ฟ้าแนะนำว่าเราจะเอา หนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ยไปใส่ใน Facebook ก็ได้ หรือ Instagram ก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็น สี่ต่อห้า ก็ได้ แล้วก็ไปลงใน YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละ สี่ต่อห้า ดูดีไหม ลองดูนะคะ กดเข้าไป เห็นไหม มีอะไรแตกต่าง เขาจะมีความตรงนี้จะสูงขึ้นนะคะ ถ้าเราใช้ หนึ่งต่อหนึ่ง ตึ้ง เห็นไหม มันก็ตรงนี้มันก็จะแคบลงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตัววิดีโอเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะ อยู่ที่เราเลยว่าเราอยากได้แบบไหน ชอบแบบไหนละกันเนาะ ทีนี้เอาเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้ เอาแบบง่ายๆก่อน เราเลือกเสร็จแล้วนะ หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ กดเครื่องหมายถูก เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาทำอีกวิธีการแบบง่ายๆอีกนะก็คือเราจะมาเปลี่ยนพื้นหลังนะคะ เลื่อนไปทางขวาเล็กน้อย แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ พี ไอ พี เนี่ย กดดูนะ มันคืออะไร เป็นการแทรก อ่ะ ไม่ใช่ พี ไอ พี กดเครื่องหมายถูกก่อน เลื่อนไปอีกนิดนึงค่ะ พื้นหลังนะคะ กดพื้นหลังค่ะ ตอนนี้พื้นหลังนะ มีทั้งแบบให้เราเลือกจากวิดีโอนะ ลองดูนะ เห็นไหม มันจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรคะ เอาคลิปวิดีโอเนี่ยไปเป็นพื้นหลังได้ด้วยนะคะ จะเบลอมากเบลอน้อยอยู่ตรงนี้ได้เลย ลองกดเล่นดูเห็นไหม เนี่ย มันก็จะมีความเบลอของคลิปวิดีโออยู่ข้างหลังด้วยนะคะ หรือเราต้องการรูปภาพเราก็กดตรงรูปภาพได้เลย หรือถ้าเราต้องการสีเราก็กดเลือกสี เห็นไหมเอ่ย ดูสีนะคะ เลือกสีได้เลยนะ เอาล่ะ ทีนี้มันมีสิ่งที่มันไล่สีขึ้นมาอีกนะคะ เราเลือกได้เลยนะจ๊ะ นี่ ไล่สีสดใสนะ น่ารักมากค่ะทุกคนดูดิ เอาล่ะ สมมุติว่าฟ้าอยากได้ประมาณสีม่วงก็ได้นะคะ หรือสีฟ้าก็ได้นะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ ฟ้าเลือกเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเครื่องหมายถูก ทีนี้ต่อมาเราจะเลื่อนนะ เลื่อนกล้อง เห็นไหม เราก็จะมีพื้นหลังเป็นสีฟ้า สีเขียวอ่อนๆเนี่ยรวมกันอยู่ในนี้นะ ไล่สี ทีนี้เราอยากจะใส่ข้อความนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เครื่องมือตัวนี้มันก็มีตัวใส่ข้อความอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า ฟ้าว่าไปทำที่เราทำก่อนนั้นนี่เอาแทรกใส่เข้าไปเลยด้วยในการแทรกข้อความหรือรูปภาพนะคะมาที่สติกเกอร์นะจ๊ะ แล้วก็มาตรงสติกเกอร์ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์มากมายหลากหลายนะคะ แต่เราจะไม่กดสติกเกอร์นะ เราจะไปกดที่รูปภาพ แล้วก็มากดเครื่องหมายบวก เราก็ไปดึงรูปภาพมาเรียบร้อยนะคะ รูปภาพมาแล้วเห็นไหม แล้วก็ใช้วิธีการขยายนะคะ ได้แล้วนะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้อะไรแทรกเข้าไปอีกก็ใส่ตรงนี้ได้นะคะ หรือเราจะพิมพ์เองก็ได้นะ ไม่ผิดอะไรนะคะ แต่ขอย่อลงอีกนิดนึง เอาละ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกนะ แล้วก็ลากข้อความเนี่ยให้มันสุดคลิปไปเลยนะ เอาละ ทีนี้นะคะ เราจะมาใส่ข้อความ กดตรงคำว่าข้อความได้เลย แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะคะ กดเครื่องหมายถูก มันมีแบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ กรอบนะคะ กดแก้ไขนิดนึงนะ อืม ทีนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีก็ได้นะคะ เนี่ย ดูรูปแบบข้างล่างนะคะ นี่แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ ลองเอาไปวางก่อน เอาล่ะ แล้วมาดูขอบตรงนี้นะเนี่ย ข้อมูลข้างบนเนี่ย มีทั้งฉลาก มีสไตล์เนี่ยเห็นป่ะ นี่ แบบนี้ก็มีนะคะ เป็นกรอบให้เรา หรือเป็นโค้งๆมนๆ เปลี่ยนสีก็ได้นะคะ ตามที่เราคิดว่าแบบไหนสีมันจะสวยกว่ากันนะคะ เอาล่ะ สมมุติประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม มีตรงนี้ด้วยนะคะ การตั้งค่านะคะ เวลาเข้า นี่ แล้วเวลาออกกดออกตรงนี้นะคะ นี่ โอเค ตั้งค่าแล้วกดเครื่องหมายถูก เรียบร้อย ลากเข้าไปเลย นี่ เรียบร้อยนะคะ ลองกดเล่นดูนะ ตรงนี้นะคะ กดถูกก่อนก็ได้อะ กดเล่นดูนะคะ ตรงนี้นะ นี่มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นั่นเอง มันก็จะมีทั้ง บาร์บนแล้วก็บาร์ล่าง บาร์ล่างเราเอาเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ เอาล่ะ ก็ประมาณนี้ นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะให้มีสติกเกอร์แทรกเข้าไปเนาะ เราก็สามารถกดตรงคำว่าสติกเกอร์ แล้วก็รูปสติกเกอร์นะคะ เลือกได้เลย เนี่ยข้างบนนะคะ เนี่ยทุกคน มีอีโมจิ มีสติกเกอร์นะคะ ตอนนี้เนี่ยฟ้ายังไม่ได้โหลดไว้นะคะ ก็จะมีส่วนตรงนี้ก่อน จะกดเป็นอันนี้ก็ได้ นี่ เป็นแบบนี้ก็ได้แบบน่ารักน่ารักนะคะ เสร็จแล้วกดถูก แล้วลากตัวสติกเกอร์เขาให้เป็นสุดคลิปแบบนี้เลยก็ได้ เอาละกดถูก เรียบร้อยค่ะ กดเล่นดู นี่ เห็นปะ ก็ได้แล้วนะคะ ตามนี้ เอาละยังไงแล้วคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปง่ายๆนะคะ ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็ได้อะไรบ้าง ได้ทั้งบาร์บน บาร์ล่าง ได้ทั้งเทคนิคในการหาคลิปวิดีโอแบบฟรีๆนะคะ สอนพาทำช่องทางการติดต่อนะคะ ยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ เจอกันในคลิปหน้า happysky channel สวัสดีค่ะ